Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ มาดู บรรยากาศย่านงามวงวานนะครับ เมื่อกี้วัดบัวขวัญอารามหลวงนะครับ ตอนนี้ก็เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ เช้านี้ก็มานิมนต์พระใส่บาตรย่านงามวงวานนะครับ พี่นิดฝากขนมและน้ำมาร่วมใส่บาตรด้วยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วม
นิมนต์ครับ
อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเชิญครับ พี่นิดฝากมาใส่ด้วยนะครับ
ตั้งใจรับพรนะ
ครับ
อภิวาทนาสีริสเนจังวุธาภาจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมีความสุขความเจริญนะสุขภาพแข็งแรงสาธุ
ครับ ครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยนะครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ มีฝากมาใส่นะครับ ครับเชิญครับเชิญครับพี่จ๊อก อ่าเชิญครับ เชิญครับพี่ ครับ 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 ครับ
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับ นิมนต์ครับ ครับ ยมมีฝาก มาใส่บาตรด้วยนะครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วยพี่จอยครับ อนุโมทนาบุญที่ด้วยนะครับ นิมนต์ครับ พี่นิดฝากมาใส่บาตรนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุครับ สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับจอยพี่อ้อยครับ อนุโมทนาบุญพี่นิดด้วยนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จอันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับพี่นิดพี่อ้อยพี่จอยด้วยนะครับเตรียมตัวไปทำงานครับ